มาจับมือก่อนถ้าจะกินข้าวเอาข้างนี้ข้างนี้ แหมอย่าเลียดิมือมือเออนี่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 มือมือข้างนี้ข้างนี้ก่อน ข้างนี้ข้างซ้ายโอเค โอเคนะครับหิวข้าวหิวข้าวอ้อนมากเลย น้องขาวอ้อนมากเลย นะ เดี๋ยวไปซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้กินนะ
เคยได้กิน
เคยได้กินแล้ว หิววันนี้หิวดูแล้วอ้อนแต่หัวค่ำเลย นะ เอาจับมืออีกก่อน โอ้นี่ครับจับมือด้วยอยากแสดงว่าหิวมากเลย หิวใช่ไหม มาข้างนี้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 ก่อน ข้างนี้ก่อนข้างนี้ ข้างขวาข้างขวาข้างขวา
อีกข้าง
ข้างนี้ข้างนี้มานี่มานี่ มานี่มานี่
ไปนู่น
<laughs> มานี่ข้างมือนี้มาดิ เออนี่นี่หิวหิวนี่เลียด้วย อยากจะจับมืออย่างเดียวโอ้ยดูดิหิวมากเลยนี่นี่นี่หิวมากเลย หิวมากเลยใช่ไหม นี่ครับน้องขาวครับหิววันนี้หิวมากอ้อนแต่หัวค่ำเลยโอ้ย <laughs> ดูดิดูดูดูอยากจับมืออย่างเดียวเลยแน่แน่ดูดิครับ โอ้เดี๋ยวล่วงนะเดี๋ยวล่วงลูกเดี๋ยวล่วงโอ้หิวมากเดี๋ยวไปซื้อให้ เดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวไปซื้อให้ หิวมากหิวมาก
จะไม่เตรียมเอาได้นะ
ฮะ
มาเตรียมได้นะ
ป๋าเตรียมเลี้ยงเลยนะลูกมันอ่ะ เตรียมลูกเลี้ยงลูก ไอ้ขาวเลยนะมานี่จับมือก่อนไปแล้วทีนี้ไปซื้อให้เลย มาจับมือก่อน โอ้ยอยากกินแรงมากเลยหิวมาข้างนี้โอเคไป เดี๋ยวไปซื้อให้ก่อน นะ นี่ครับ
ซื้อข้าวก้อน5 บาท
เดี๋ยวซื้อข้าวเดี๋ยวซื้อไก่ด้วย ให้ป๋าคุกให้มันกิน เดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้ว วันนี้ลุงเพชรก็ซื้อข้าวนะครับมาให้น้องหมานะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นน้องหมาหิวมากนะครับ ลุงเพชรก็ไปหาซื้อตับไก่ไม่ได้นะครับลุงเพชรไปทำงานลุงเพชรก็เลยซื้อกลับมาด้วยนะครับก็เลย ซื้อข้าวมาด้วยนะครับ เอามาให้น้องหมากินนะครับ หิวมากนะครับคุณ FC วันนี้น้องเขาหิวมากเลยครับท้องก็โตเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้จะคลอดแล้วเนาะ สงสัยไม่มีใครให้ข้าววันนี้